กล้วยก็สุกแล้วค่ะทุกคน กล้วยน้ำว้า <laughs> กล้วยน้ำว้ากำลังกินเลยนะเนี่ยทุกคน อ่ะ ใครอยากกินก็มาเอาเด้อ <laughs> เนี่ย เช้าๆนะคะ พ่อบ้านก็จะ มารดน้ำต้นไม้นะคะ เป็นผักนะคะ ผักเราก็ มีต้นหอม มีผักชี มีผักกาด แล้วก็มีผักชีฝอยค่ะทุกคนนะคะ ที่เขาใส่แกงอ่อมอ่ะ เขาเรียกผักชีฝอยใช่ไหม นั่นแหละค่ะ นี่ บรรยากาศยามเช้านะทุกคน วันนี้อากาศดีมากนะคะ ไม่รู้ว่ากี่องศานะ สิบกว่านี่แหละ นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า สิบเท่าไหร่นะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ แต่รู้แต่ว่า สิบกว่านี่แหละ อากาศยามเช้าก็อากาศบรรยากาศดีค่ะทุกคน นี่ก็จะปลูก อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะคะ แล้วก็ปลูกเล็กๆน้อยๆนะทุกคน อันนี้ก็ <laughs> จะเป็นข้าวโพดที่เหลือไว้นะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็ปลูกไว้แหละ แต่ว่า อ่า เก็บกินหมดแล้วเนาะ มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ค่ะทุกคน มันฟันหลอเนาะ <laughs> ก็เลยต้มกินแบบ เออ ต้มกินเล่นๆนะทุกคน แล้วก็ ก็เลยถอนออกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่นะ แม่ย่าก็จะปลูกผักปลูกอะไรเนาะ แกก็ชอบ วันว่างของแกก็จะปลูกผักปลูกอะไร อันนี้ก็เป็นผักกาดนะที่พ่อบ้านกำลังรดอยู่นะคะ มีหลายผักประมาณ สี่ห้า ผักนี่แหละทุกคน ก่อนหน้านี้ปลูกเยอะมากนะคะ แต่หลังๆมานี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ แกก็เลยจะปลูกแค่แบบไม่กี่อย่างเองนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นมะละกอนะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแน่ เดี๋ยวนี้พาไปชมใกล้ๆนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะทุกคน มะละกอฮอลแลนด์นะคะ อันนี้จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะที่เราเพาะ อ่า ได้เม็ดมานะคะ ได้เม็ดมาแล้วเราก็เพาะให้เป็นก้านะคะ แล้วมันก็พอขึ้นก้าแล้วก็เลยเอามาปลูก นะคะ ก็หลายต้นนะ ได้หลายต้นอยู่นะ สอง สาม สี่ ห้า หกต้นอยู่นะทุกคน นะคะ เช้านี้ก็ เอาบรรยากาศ ผักนี่แหละค่ะ มาฝากเพื่อนๆนี่ ผักกำลังงามงามค่ะทุกคน ต้นหอมผักชีฝอย ผักชี ผักกาดนะคะ และส่วนที่คลุมกับฟางไว้นี่ก็ไม่แน่ใจว่า แม่แกปลูกอะไรไว้นะคะ ก็ต้องรอดูตอนโตนี่แหละนะคะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าแกปลูกอะไรนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบๆบ้านนะคะ ทุกคน ก็ร่มรื่นดีค่ะ เช้าๆ อากาศดีมากนะคะ เช้านี้นะคะ เย็นจ้อยๆเลย วันนี้สิบหกองศานะทุกคน ถามพ่อบ้านแล้วพ่อบ้านบอกว่าวันนี้สิบหกองศา แต่ก็เริ่มมีแดดมีอะไรออกแล้วก็ก็ถือว่าอุ่นๆดีนะคะ วันนี้ขนาดว่าหนาวเนาะนี่ก็ยังใส่แขนสั้นนะทุกคน <laughs> แต่อยู่ในบ้านไงคะไม่เป็นไรเพราะว่ามันอุ่นๆไงคะ แต่ถ้าออกไปข้างนอกนี่ก็น่าจะหนาวมะละกอก็กำลังโตเลยค่ะทุกคนดู นี่ใครอยากมาตำส้มตำนะ เอามามาเอาไปแบ่งไปกินได้นะทุกคนเนาะ ลูกงามงามค่ะ ยามเช้าก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนะคะพ่อบ้านก็จะมารดน้ำต้นไม้ทุกเช้านะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าที่บ้านเรานี้ น้องเมตังก็เดินเลาะหาพ่อเขาค่ะ ติดพ่อนะคะ ไม่ติดแม่เลยค่ะทุกคน แม่เรียกนี่เรียกไปสิบรอบก็ไม่มาหาหรอกค่ะ พ่อนี่กระดิกนิ้ว ติ๊บเดียวนะคะ วิ่งแจ้นมาหาเลย นะคะนี่ อวนอวยอยู่กับพ่อเขาแหละเช้าๆหนุนส่วนพี่ร่ำรวยก็นั่งอยู่โน่นค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของบ้านนี้นะคะทุกคน อากาศดีดีนะคะ วันนี้นะคะ เย็นสบายนะคะ โอ้มะละกอหน้ามาตำส้มตำดีเนาะทุกคนค่ะ โอ้เสียดายนะทุกคน ถ้าตำส้มตำเก่งตำส้มตำเป็นนี่นี่ก็อยากมาตำเองนะทุกคน แต่นี่ตำไม่เป็น <laughs> พี่ตังพี่ตังวิ่งเล่นกันเนาะอ๋อโน่นโน่นพี่รวยมาแล้วค่ะ โน่นโน่นพี่รวยมาแล้ว พี่รวยแอบพี่ตังอยู่นั่นนะทุกคน <laughs> เอออันนี้ก็เป็นความน่ารักของน้องแมวเนาะ อ้าวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มารับชมคลิปนะคะ